สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาพบกับ คนบ้าหอยเชอรี่ อีกเช่นเคยนะครับเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเทคนิคการ เลี้ยงหอยให้ได้ไข่หอยนะครับ เทคนิค ใครเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อไปเบิ่งย้อนหลังได้ครับวิธีการ เลี้ยงหอยจั่งใดให้ได้ไข่หอยย้อนหลังผมสิมาเว้า อ่าเบื้องต้นให้ฟังเนาะครับเนาะ หนึ่งก็คือมีน้ำหยดสปริงเนาะสปริงเกอร์ หรือไผบ่มีก็ใส่น้ำหยดแบบค่อยๆก็ได้ครับ หยดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับเปิดน้ำก๊อกน้ำทิ้งไว้ แต่อย่าเปิด แห้งนะครับ พ่อแม่เพิ่นสิว่าให้ เปิดเป็นหยดเป็นหยดติ๋งๆลงไปก็ได้ครับนี่ครับตามตัวอย่างนี้เลย หอยมันสิสดชื่นนะครับอันนี้เป็นลูกหอยนะครับที่ เอามาลงอนุบาล อันนี้อายุประมาณหนึ่งเดือนครับนี่ครับ ตัวใหญ่ตัวน้อย คะเข้ากันไปครับ เพราะว่าเอาลงแบบ ยังบ่ได้คัดแยกเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการแคะไข่หอยเนาะวิธีการเก็บหอยเนาะเก็บจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวสิมาบอกกัน เกษตรบ้านนามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ หลังจากที่หายไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ครับพี่น้อง มาอัปเดต หอยเชอรี่สีทอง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 แล้วพี่น้องเลี้ยงง่ายๆเลี้ยงแบบ เลี้ยงไว้ศึกษาครับพี่น้องอันนี้ก็เลี้ยงได้แล้วครับเด้อ บ่อโฟมครับกองโฟม เลี้ยงได้ครับสิบยี่สิบแม่ครับ อันนี้แม่พันธุ์ครับพ่อแม่พันธุ์ อาหารหลักเนี่ยครับผักบุ้งจีนเม็ดปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ ไข่ดีครับครับอันนี้เพิ่งเปลี่ยนกล่องโฟมใหม่ครับ กล่องโฟมเก่ามันขาดนี่ครับเบิ่งกล่องโฟมเก่าแล้วครับพี่น้อง กล่องโฟมเก่า ขาดแล้วพุ่น ขาดรอบเลยครับ มันกินมันกัดกินเนาะ นี่ครับผลงานครับ ก่อนเปลี่ยน ออกไข่ดีครับพี่น้อง นี่ คุณครับเป็นไข่ตกแล้วครับคุณ อยู่ในห้องก็เสียวไข่ออกนะครับ นี่ครับหลายแห้งครับ นี่ครับไข่ เดี๋ยวทยอยเอาออกเด้อพี่น้องเด้อไข่ตก บ่ออนุบาลนี่พี่น้อง นี่บ่ออนุบาล นี่ครับ อันนี้บ่อ อ่า สี่เดือนพี่น้อง เหรียญห้าบาท ให้อาหารผักบุ้งให้มังกี้นี่ครับ กินดีแห้งครับผักบุ้ง นี่บ่ออนุบาล หนึ่งถึงสองสัปดาห์พี่น้องกำลังเป็นโตครับกำลังเป็นโตอ่อนนะพี่น้องนะ ครับ เนี่ยกำลังเป็นโตอ่อนหมดกำลังไตครับกำลังไต เลี้ยงง่ายพี่น้องเลี้ยงง่ายขอให้มีน้ำหยดนี่ครับนี่ครับ น้ำหยดมาต้องหยดแห้งครับ แล้วก็เจาะหูด้วยพี่น้องเด้อ เจาะหูทั้งขางครับอย่าให้มันน้ำมันสูง น้ำจะขอเดียวครับ สำหรับบ่ออนุบาล เดี๋ยวฝนมันตก นี่ฝนตกมันก็สิไต่เล่นครับ ครับ นี่ครับให้ผักบุ้งครับ กินดีแห้งพี่น้องไปเขามาชมคลิปนี้เริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ หากคลิปนี้มีประโยชน์บ่มีประโยชน์จังใดก็ ฝากไปจากช่อง คนรักหอยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไข่มันครับเบิ่งลูก ลูกอ่อนมันครับเบิ่งไข่มันครับ เกาะอยู่น้ำผักบุ้งนะครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ มีน้ำจานผักบุ้ง เป็นพันบุละครับอยู่ในนี่ เลี้ยงบ่ยากครับเลี้ยงง่ายๆขอให้ไม่น้ำหยดครับ เม็ดปลาดุกก็ให้มันไปนะครับเบิ่งมื้อเช้านี่เกลี้ยงตับเลยพี่น้อง นี่พ่อแม่พันธุ์ครับ รุ่นแรกเลยรุ่นนี้ ออกไข่มานี่ครับผลผลิต เต็มเลยครับอยู่นี่ อันนี้อาจสิเป็นบ่อ กองโฟมหน่อยจังหน่อย ให้มีพื้นที่นะครับพี่เด้อ ไอ้น้องก็เลี้ยงได้ครับ นี่ครับร่างกินเลยครับ อาหารเม็ดปลาดุก กินดีคือกันครับพี่น้อง เม็ดปลาดุก ให้หลายๆมันก็ออกไข่หลายครับ เดี๋ยวเอาเม็ดปลาดุกมาอีกก่อนครับพี่น้อง ครับหวานไปเลยนี่พี่น้อง อืมกินไปเลย อืมนี่น้ำแน่ นี่ก็ให้มันละลายไป คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเช่นเคยครับพี่น้องพามาอัปเดตหอยเชอรี่สีทองนะครับ สามบ่อ บ่อพ่อแม่พันธุ์ครับ บ่อลูกเลี้ยงนะครับลูกออก เหรียญบาทนะครับ บ่ออนุบาลไข่นะครับ สามบ่อหลักๆเลี้ยงได้นะพี่น้องเด้อ เลี้ยงง่ายครับ คลิปนี้ก็มีสำเนียงครับรักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปสาธุเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้วันที่สามสิบนะฮะมื้ออื่นหวยออกขอให้ถูกร่ำร่ำรวยๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสาธุสวัสดีครับ